สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้สาววาสก็เดินทางมาหน้าสะพันธ์ให้เก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหา เอฟ ซี เขามาจากฝั่งไทยเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นนอนอยู่ไสเนาะเมื่อคืนนี้เนาะก็หรือว่าเพิ่นพักอยู่ทางใดเนาะเฮาก็สิมาโอ้ลมกับอ้ายเพิ่นอีกอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันอีกเนาะ ว่าอ้ายขึ้น อันอยู่นอนอยู่ใสพักอยู่ใสเมื่อคืนนี่สาวพันธุ์ไปหับขึ้นอยู่ใสเนาะไปส่งขึ้นอยู่ใสเนาะ ก็สิได้ไปโอ้ลมพร้อมๆกันว่าขึ้นมาที่หน้าสาวพันธุ์แล้วหรือบ่เนาะ ก็บ่มีการ นั่นเพราะว่าเฮาก็อยากรู้ว่าอ้ายขึ้นทานอาหารตอนเช้ากับหยังเนาะก็ไปทักทายสบายดีอ้ายขึ้นพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องก็ ก่อนจะไปทักทายสบายดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววาดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่า คอมเมนต์เนาะทุกคอมเมนต์สาววาดขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจสาววาดมา ได้ให้สาววาดได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกก็ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ว่าหลายทักษะเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิไป หากันหาสาวพันธุ์กับหาอ้าย เอฟ ซี กันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปะ สบายดีอ้ายสบายดีสาวพันธุ์
สบายดีสบายดี โดย
โดยเป็นอะไรเนาะ มาแต่ใส่เมื่อคืนนี่ไปนอนใช่อ้าย
เป็นได มาแต่ทางใด ไปนอนอยู่
ห้องพักโรงแรม
โอ้
ไปนอนโรงแรมบ่
แล้วคือมาแต่เช้าผู้ใดไปเอาเพิ่นล่ะ
จ้ะน้องไปหับเอาเพิ่น
โอ้สาวพันธุ์ไปเอาเพิ่นเนาะ
สาวพันธุ์ไปหับเอาเพื่อนเนาะ
พอเพิ่นบ่มีรถเด้
โอ้ไปหาเพิ่นมานี่เนาะ
โดย
โดย
คือมื้อนี้ก็สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
โดย
มื้อนี้ก็ว่าพากันขุดขุมเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้สิเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
คุดคุมห้องน้ำเนาะ
โดย
อันจ้างบ่คือว่าอ้ายเพิ่นสิจัดการเลย
ก็หมอก็น่าจัดการ
โอ
โดย
้
การแล้วก็ดีอันนั้น
ก็มอบหน้าที่ให้พ่อน้องคนหน้าแล้วเนาะ
มอบ มอบหน้าที่
โดย
ได้
โอ้
ก็เป็นอะไรนอนรับพันดีอยู่บ่อ้ายคืนนี้
มันรับกันดี
ทางเอยพันก็ไปเอาเพิ่นแต่เช้าเลยเนาะ
โดย
เป็นอะไรกินกินข้าวเช้ากันนะบ่
ยังทันได้กิน
โอ้ยังทันได้กินเฮ็ดหยังกินเด้มื้อนี้
ทันได้กินเนาะ
ไปหาเพิ่นก็แวะตลาดเลยก็ ซื้อซี้นมาลาบ
โอ
อืมจะได้ลาบกินลาบซีนเนาะ
้เป็นแนวตาแซ่บอีหลีเนาะ
ทีมงานเราก็สิกินน้ำคนเลยได้อมื้อนี้
โดย โดย
กินนำกันนะ
กินกันหลายคนจึงแซ่บ
อืม
โดย
เลย
ฝีมือผู้ใดเด้สิเป็นคนเฮ็ดเนาะ
คือสิเป็นพ่อ
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดบ่
เพิ่นยังเฮ็ดเพิ่นยังซอยอยู่
โอ้โดย
โดย
คือไปนี่ก็มาแต่โดนแล้วบ่
อ่ามาพ่อขึ้น
โอ้พอดีทีมงานเราก็มา
มาหอดผู้หันเนาะ
โดย
ฮอดพอดีเนาะ
โดย
แม่น
กะเมื่อคืนนี่กะอ้ายขึ้นนั่นอันสาวพันธุ์บ่ไปส่งขึ้นอยู่โรงแรมคือพ่อน้องโคน่า พ่อน้องโคน่าบ่
พ่อน้องคนหน้าไปส่ง
โดยไปไปรับสาวพันธุ์ไปรับเนาะ
โอ้พ่อน้องคนน่าไปส่งเพิ่นแต่ว่าตอนเช้านะสาวพันธุ์ไปหับแล้วก็ไปตลาดเนาะ
โดย โดย
โดย
โอ้โด
ก็ได้ซื้อสิ้นมาดาบกินข้าวเหนียวบ้านบ้านประเทศลาวเนาะอ้ายลองเมืองนอก
คือมื้อนี้ก็สิเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
โดย
แซ่บคือประเทศไทยบ่ข้าวเหนียวประเทศลาวนี่
ก็สิได้ชิมเบิ่งอยู่บัดนี้เนาะฝีมือพ่อของสาวพันธุ์เนาะเพิ่นสิเป็นคนจัดการ
โดยลาบก็คือกันบ่เนาะลาบก็คือกันแน่เอาอ้าย
คือกันนะ
บางทีก็สิแซ่บกว่าก็มีเนาะ
แบบว่าไทยก็บ่จัก
<laughs> อ่าเป็นอะไรสะพันก็รู้สึกตอนนี้ ดีขึ้นอยู่บ่
ก็
ก็ <laughs>
ดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจ
เป็นความรู้สึกก็คันเทียบมื้อนี้กับวานนี้ก็ได้ได
ก็แตกต่างอยู่
ผมแตกต่างก็คือเห็นกันกับแบบยังบ่เคยกันเท่าไหร่เลยเนาะเห็นกันได้มื้อหนึงแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่า
พอครั้งแรกมื้อหนึ่งนะก็บ่บ่เคยกันพอปานใดนะ
โอ้ยแต่ทำสีมื้อวานนี่ก็ยังเคยๆกันเนาะวานนี้เขา
โดย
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 กล้องก็คือยิ้มมุบเลยเนาะแต่ละคน
<laughs>
คือมื้อนี้ก็ แบบแตกต่างเลยเนาะความรู้สึกเนาะ
โดย
โดย
มีรู้สึกดีอยู่บ่
อันคือ คือว่าสะพานจะขุดห้องน้ำนี่ขุดก่อนได้บ่ยังไม่ได้ถมดินบ่ขุดก่อนบ่
ขุดก่อน
อ๋อคือขุดนี่จะแม่นให้แบบขุดเองหรือว่าจ้างคนมาขุด
อ่าจ้าง
จ้างให้ให้ให้ขุดเนาะขุดน้ำ
จ้างนำก็ขุดนำ
อ๋อจ้างเองขุด
เองบ่เนาะ
โดย
นำเองเนาะ
ทีมงานเนาะก็สิขุดซอยสะพานอยู่ได้มื้อนี้ได้
มันจั่งแล้วไวหั้นนะ
<laughs> ขุดหลายๆคนเป็นจังแล้วไว้เนาะสะพานเนาะ
โดย
โดย
ซอยกันหลายคนซอยกันพ่อแม่พี่น้อง จังแล้วไว้
ทั้งแล้วทั้งมวลแล้วเนาะ
โดย
หลายคนช่วยกัน
เพราะว่ามันไกลห้องน้ำเนาะเพราะว่าขุดแล้วไวมันจั่งได้ใช้งานง่าย
โดย
แม่มันจะได้ใช้งานไวและรีบแล้วเนาะให้มันแล้วไวๆ
โดย
คือเฮ็ดนี่สิเฮ็ดบ่อนใดบ่
ให้นา
โอ้ให้หน้านี่แม่นบ่ให้
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เป็นไรอ้ายมาประเทศลาวกับประเทศไทยก็แตกต่างกันอยู่แบบไรอ้ายแตกต่างกันอยู่บ่
ก็บ่แตกต่างปานใดเดะคือคือกันอยู่คล้ายๆกันอยู่ครับ
โดย
ร้อยเอ็ดก็ได้ คล้าย
คำเว้าคำจากอะ
เออ
โอเคอยู่บ่อ้ายเว้าคือกันเนาะ
โอเคอยู่ เว้าคือกัน
แต่เรื่องบรรยากาศก็คือกันบ่
โดย
อืมคือกันก็คือกันนี่แหละก็ก็สิหนาวแหน่จักหน่อยหรือ
โดย
ก็คือกันล่ะเว้ยคือกันอืมคือกัน
คือกันเนาะ ข้ามมาก็ง่ายอยู่บ่อ้ายประเทศลาว
ถามมาก็ง่ายอยู่
ก็สบายเนาะ
เราบ่ได้ยุ่งยากหยังหลายเนาะคันมาถูกต้องอะเนาะ
ที่ก็บ่ได้เงียนก็มีบัตรก็ก็แลกบัตรมา
โดย
โดยแม่
มีพาสปอร์ตก็พาสปอร์ตมาก็ง่าย
มาถูกต้องก็บ่ได้ยุ่งยากหยัง
โดย
แม่นมาถูกต้องของเพิ่นดีประเทศลาวเพิ่นบ่อันนี้ดอก
หลายเนาะ
มันก็ใจดีคือกันเนาะ
ใจดีคือกันมาก็ผ่านมาผ่านมาเพิ่นก็เซ็นให้ก็ ผ่าน
อันใดเฮาบ่ฮู้เพิ่นก็แนะนำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเพิ่นบ่รู้เพิ่นก็เฮาก็แนะนำเพิ่นก็แนะนำเฮา
โดยทางเป็นได้ทางสาวพันธุ์ไปก็สะดวกสบายอยู่บ่
โดย
ไปไปสะดวกสบายอยู่
ถ้าไปถือไปครบก็มีมันก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหลายเนาะ
ก็บ่ได้ยุ่งยากถ้าว่าเรามีเครื่องครบเบิดเนาะเรามีบัตร
โดย โดย
โดยแม่
พาสปอร์ตได้หยังก็เครื่องครบ
แบบไปถูกต้องตามกฎหมายก็บ่ยุ่งยากเนาะ
โดย
สมัยนี้ก็ไปหามาสู่กันง่ายเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าประเทศไทยประเทศลาวเฮามันไปหากันได้แบบซ้ำบ้านพี่เมืองน้องแหละเนาะ
หรือสิข้าม สิข้ามทางฝั่งโขงก็บ่ยากเนาะ
โดย
<laughs>
เราไปรับอยู่หมู่เพิ่นก็บ่ยากเราก็ไป คราวเดียว
ไปแค่เดียวก็ฮอดเพราะว่าบ้านนั้นสาวพันธุ์กับบ้านชาวบ้านนี่ก็ใกล้มกน้อยเนาะ
แม่นไป
ก็สี่สิบกิโลเองจากออกจากบ้านไปเนาะก็บ่ไกล
โดย ไปฮอดนั่นก็ข้ามฝั่งไปก็ฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะ
จากทางนั้น
อืม
มันก็บ่ยุ่งยากหลาย
โดย กะผู้ใดอยากมาเที่ยวกะ
มาได้เนาะ
มาได้เนาะอ้ายเนาะเพราะว่า
มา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 เด้อ
มาง่ายๆเนาะอ้ายเนาะ
บ่าวไทยผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ
<laughs>
มีแนวเบิ่งหลายแต่แต่อยู่พี่มีธรรมชาติ
โดยทั้งธรรมศาสตร์ทั้งสาวงาม
โดย
แม่นสาวงามก็หลาย
เนาะ ก็มีหลายอย่างให้
<laughs>
นั่นแหละ
ทางหนุ่มไทยเบิ่งอยู่เนาะ
อืม
โดย
ก็มาเยี่ยมมายามกันได้เนาะ
โดย
มากะบ่ได้ยุ่งยากหยังหลาย
อันใดบ่ฮู้ขึ้นกับเจ้าหน้าที่ขึ้นก็แนะนำเองเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โดยบ่ฮู้ก็สอบถามเพิ่นได้
โดย
ก็บ่ได้ยากหยัง
เพราะว่าโรงแรมก็มาพักแถวเซโนบ้านเฮาใกล้ๆเองเนาะ
โดย
โดย
ก็มีโรงแรมหลายโรงแรมพ่อแม่พี่น้องเลยเลือก
แม่น ใกล้ๆตลาดกันเนาะ
โดย
เลือกเอา
โดย
โดยไปนั่นก็ไปหับอ้ายเพิ่นก็แล้วก็ไปตลาดต่อเลยเนาะ
โดยโดย
โดย
มาก็ก็กำลังเฮ็ดกินเพอเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะมื้อนี้
โดย กินข้าวแล้วก็จะได้
ก็คือสิพากันหิวข้าวแน่แหละเนาะเริ่มสวยแล้ว
กินข้าวแล้วก็จะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเนาะ
โดย
เฮ็ดนั่นธุรกิจกันภารกิจกัน ก็สาวพันธุ์ก็นอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
นอนหลับอยู่
ยันว่าคิดตื่นเต้น <laughs> คิดลาย
ยันแบบคิดตื่นเต้นในใจจนนอนบ่หลับเนาะ
<laughs>
ก็นอนหลับอยู่
ปกติเนาะ
ก็ปกติ
หรือว่านอนฝันดีกว่าเก่าเนาะ
มันก็บ่พันนี้ไปเฮาก็เฮาเมื่อยเนาะเฮาเดินทางเฮาบ่เคยเดินทางไปเนาะ
โดย
โดยก็บ่ได้เคยไป
เฮาบ่เคย
เราไปมุกดาหารวานก็เลยเมื่อยแน่ก็เลย
ไกลปานนั้นเนาะ
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเดินทางไกลเนาะ
โดย
โดยเมื่อวานนี้สาวพันธุ์นั่น
โดย บางเทื่อก็ได้เดินทาง
ได้เที่ยวใส่แน่ได้กินได้กินข้าวอยู่บ่อยู่มุกดาหารนะ
ได้กินอยู่
กินข้าวอย่างนี้วานนี่อย่าคู่เนาะทีมงานเขาก็ได้
จักคงบ่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทีมงานเราบ่ได้น้องเที่ยวกับอ่าวาดกับสาววาสนาก็บ่ได้ไปเนาะวานนี้
<laughs> บ่ได้ไปนำเนาะ ก็เลยอยากคู่หนนะว่าไปซื้ออย่างกันแน่เด
เป็น้
ไปเที่ยว
ก็ก็
ไดเนาะกับข้าว
ตลาดบ่วานนี่
ไปเที่ยวก็
ฝั่งไทยเนาะแซ่บบ่
ไปเลาะตลาดก็ซื้อเสื้อผ้าไปต้มขนมมาต้อนลูกต้อน
อ๋อ
เป็นได้ไรอันสาวพันธุ์อยู่พุ่นกับของแพงอยู่บ่พังๆนะ
หลาน นะแพงอยู่
ก็บ่ต่างกันปานใดเนาะ
แต่มันจ่ายเงินบาทมันก็คือบ่แพงเนาะ
โดย
โดยแม่นเนาะ
ก็ลักร้อยลักหยังขึ้นเนาะ
มันก็คือสิบ่แพง
กับร้อยสองร้อยสามร้อยมันเป็น
มามาตีเป็นเงินบ้านเฮาวัดเป็นแสนสองแสนสิเนาะสาวพันธุ์มันก็คือแพงเนาะ
มันก็แบบบ้านเฮา โดยถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็เป็น
โดย
สองสามแสนมันก็คือแพง
มื้อนี้น้องจันเพิ่นไปเรียนบ่มื้อนี้
โดย
ไปเฮียนมัน
ไปไปแต่ฝุ่นก็แต่เก่าน่ะ
โอ้
เลยเศร้าเนาะ
ตอนเที่ยงเพิ่นก็มากับขี่รถมาเองบ่
มัน
ถ้าเพิ่นต้องขับแรงก็บ่แรงเท่าไหร่มา
อ๋อมามื้อแลงเพราะมันไกลเนาะ
อ๋อขึ้นขึ้นห้องเข้าไปนำบ่คือจังไดสวัสดิ์
โดย ห่อไปนำ
อ๋อเข้าไปแล้วก็ตอนเที่ยงก็กินอยู่โรงเรียน
ห้องเข้าไปเนาะมันไกลเนาะ
โดย
แล้วก็ตอนค่ำจังมา
โดย
ก็สะดวกสบายอยู่เพราะว่าขี่รถถีบกับหมู่เนาะ
ก็สะดวกสบายอยู่
โดย
แต่ว่าก็ไกลอยู่ดีเนาะ
ก็ไกลเติบ
โอ้
มันลำบากมัน
อยู่เนาะ ข้ามป่าไปก็หลายเติบน้อยเนาะ
จำพ่อสู่จะพ่อมีจักรยานกับใครอยู่เนาะ
โดยอ้ายก็เห็นนะบ่โรงเรียนขึ้นนะ
แม่นเห็นแล้วเห็นแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งอยู่หั่นน่ะไป
โดย
ไกลไปหั่นได้ไปซองเบิ่ง
กายมากายมา
อืม
อ๋อไกลมากก็เลยแวะเบิ่งเนาะ
โดย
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 ไปซองเบิ่งโอ้อยู่ที่กันว่า
เป็นได้ใดเด้น้องจันนี่เนาะเป็นตัวหนังสือแน่แล้วบ่ได้แน่แล้วบ่
<laughs>
ก็อ่านตะกอตลอดอะไรแหละ
พอได้เนาะขึ้นกับมันอยู่แต่ว่าสะพานบ่ได้อยากขาดบ่
พอได้ก็คือ
ก็บ่อยากขาด
ถือว่าเรียนรู้ไวอยู่เนาะทางน้องจันเพิ่นก็
โดย
โดยเพิ่นก็เริ่มจากนั้นได้นำตอนโตแล้ว
โดย
โดย
ขึ้นก็เฮียนให้ขึ้นเฮียนต่อไปเนาะ
โดย
เรียนเนาะมื้อนี้เนาะ
อย่างที่ได้ก็ได้อ่านออกเขียนได้ก็พอ
โดย การ คือสิเฮียนโพเฮ็ดลาบแล้วเด้อบ่เนาะสาวพันเนาะ
คือสิได้เฮ็ดอรุณแหละ
โดยก็คือสิหิวข้าวแล้วเนาะ
ยิวข้าวกันเนาะ
ทีมงานเราก็สิบ่รบกวนหลายเนาะ
ก่อนไปกินข้าวกันก่อนเนาะถึงว่าเนาะเดี๋ยวจะเฮาก็ถ่ายคลิปใหม่ต่อไปเนาะ
ได้เจอกันในคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะ
น้องพลอยเนาะ เจอกันในคลิปหน้าเฮาก็สิอ้ายขึ้นได้พักผ่อนทานอาหารเช้ากันก่อนเนาะ
ให้เพิ่นกินข้าวก็คือสิหิวข้าว โดย
ลาบซีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้
มากินนำกันเด้
อ
โดยทางทีมงานเราก็สิกินแล้ว
อ
เด้
เนาะ
อกินนำกันพี่ล่ะแซ่
โดย
หลายคนแซ่บ
บๆแซ่บๆขมๆอยู่นี่ล่ะเด้อ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาลาก่อนเนาะ
โดยสบายด
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
เขาก็ได้สอบถามโอ้ลมอัปเดตขึ้นเนี่ยเนาะเมื่อคืนนี่ขึ้นนอนอยู่โรงแรมพ่อแม่พี่น้องเอ่ยกะสาวพันธุ์ไปฮับขึ้นแล้วก็ซื้อ ซื้อเนื้อหรือว่าซื้อซีนอะไรมาดาบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นก็ยังไม่ได้ทานอาหารกันเนาะทีมงานเขาก็มาพอดีแหละทีมงานเขาก็จะได้ร่วมทานอาหารกับเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ อ้ายขึ้นก็พักอยู่ พอขึ้นก็นอนรับกันดีอยู่ขึ้นมากะโอเคอยู่ขึ้นก็มาง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ถ้าขึ้นก็สิมาเฮ็ดเวียกคุณของน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมงานเขาก็จะได้ติดตามต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจอกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสว่าวัดถ้าสวัสดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็เจอกันในคลิปหน้าต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี